คนเกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์ โดยทั่วไปจะมีลักษณะเด่นทางด้านความเป็นผู้นำ กล้าหาญ มีพลังในตัวเองสูง และมีบุคลิกสง่างาม จนทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงอำนาจและความมั่นใจที่แผ่ออกมา 1. ลักษณะนิสัยโดยรวม ใจร้อน ว่องไว ตรงไปตรงมา คนเกิดวันนี้มักพูดจาตรง ไม่อ้อมค้อม บางครั้งจึงทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดว่าแข็งกระด้าง แต่แท้จริงแล้วเป็นคนที่มีใจจริงและไม่คิดร้ายกับใคร มีความมุ่งมั่นสูง หากตั้งเป้าหมายแล้ว มักทุ่มเทสุดกำลัง ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ รักศักดิ์ศรีและเกียรติยศ ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกเหยียดหยาม ชอบสร้างคุณค่าของตัวเองให้ผู้อื่นยอมรับ เป็นคนใจกว้างและมีน้ำใจ แต่จะเลือกช่วยเหลือเฉพาะเรื่องที่เห็นสมควร ไม่ใช่ว่าจะโอนอ่อนตามทุกสิ่ง อารมณ์ขึ้นลงไว บางครั้งโกรธง่าย แต่ก็หายเร็วเช่นกัน 2. บุคลิกลักษณะภายนอก ส่วนมากมักจะมีดวงตาคมชัด มีประกาย เวลามองใครจะทำให้รู้สึกถึงพลังและความมั่นใจ ใบหน้ามักออกไปทางเข้ม หรือดูมีสง่า ทำให้คนรอบข้างมองแล้วรู้สึกเกรงใจ ชอบแต่งตัวให้ดูดี เรียบร้อย หรือต้องการให้ตนเองมีความภูมิฐาน ท่วงท่าการเดินและการยืนมักดูมั่นคง และแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในตนเอง 3. ด้านการงานและการเงิน การงาน คนเกิดวันอาทิตย์เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความเป็นผู้นำ งานที่ต้องการการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เช่น งานบริหาร ผู้บริหาร ข้าราชการ ระดับสูง ทหาร ตำรวจ หรือธุรกิจส่วนตัว เพราะมีความกล้าและความเด็ดเดี่ยว การเงิน มีโชคด้านการเงินพอสมควร หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งเช่นกัน มักหมดไปกับการสร้างภาพลักษณ์ สังคม และสิ่งที่ตัวเองชอบ ถ้ารู้จักเก็บออมจะมั่นคงและร่ำรวย 4. ความรักและครอบครัว ความรัก คนเกิดวันนี้เป็นคนรักจริง ทุ่มเทจริงใจ แต่เพราะนิสัยใจร้อนและตรงไปตรงมา บางครั้งจึงทำให้คู่ครองหรือคนรักไม่เข้าใจ ต้องเรียนรู้ที่จะพูดให้เบาและอ่อนโยนมากขึ้น ครอบครัว ให้ความสำคัญกับครอบครัว แต่บางครั้งความเป็นผู้นำในตัวทำให้เผลอไปกดดันคนรอบข้าง ต้องระวังเรื่องความเข้มงวดเกินไป 5. จุดแข็งจุดอ่อน จุดแข็ง กล้าหาญ มุ่งมั่น มีบารมี เป็นที่ยอมรับของคนรอบข้าง จุดอ่อน ใจร้อน หัวแข็ง บางครั้งยึดตัวเองเป็นใหญ่เกินไป 6. ธรรมะประจำใจ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ควรฝึกขันติ ความอดทน และเมตตา ความอ่อนโยน เพื่อถ่วงดุลความร้อนแรงในจิตใจ หากสามารถทำได้ จะทำให้ชีวิตราบรื่นและเจริญยิ่งขึ้น 7. บทสวดมนต์ที่เหมาะสม บทสวดบูชาพระอาทิตย์ อหังสุริโยจะมณีมหาราชา อหังสุริยังจะมณีมหาราชัง อหังสุริยาจะมณีมหาราชา อหังสุริยังจะมณีมหาราชัง สวด6 ครั้งก่อนนอนหรือก่อนออกจากบ้าน 8. คำอธิษฐานสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ขอให้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ผู้เกิดวันอาทิตย์จงมีความเข้มแข็งทั้งกายและใจ ขอให้พลังแสงสว่างแห่งพระอาทิตย์ คุ้มครองข้าพเจ้าให้พ้นภัยพาลทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้ามีเมตตา อดทน ไม่โกรธง่าย มีสติและปัญญานำพาชีวิตไปสู่ความสุขความสำเร็จ และขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำมาแล้ว และจะทำต่อไป จงหนุนนำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงไม่สิ้นสุดเทิน
ธรรมะสำหรับวันเกิด คนเกิดวันอาทิตย์นั้น จัดเป็นผู้มีพลังแห่งไฟและแสงสว่างอยู่ในตัวเอง เปรียบดังดวงอาทิตย์ที่ขึ้นสว่างนำหน้าทุกวัน ให้ความร้อนแรง แต่ก็ยังให้ความอบอุ่น ความรุ่งโรจน์และชีวิตแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย นิสัยของคนวันนี้จึงมักมีทั้งด้านแข็งและอ่อนอยู่ในตัว ขึ้นอยู่กับว่าจะรู้จักควบคุมพลังภายในอย่างไร 1. ความเป็นไฟในจิตใจ คนเกิดวันอาทิตย์มักใจร้อน โกรธง่าย แต่ก็หายเร็ว ความโกรธของคนวันนี้เหมือนเปลวไฟ ถ้าไม่มีเชื้อไฟก็จะดับไว แต่ถ้าเติมเชื้อก็จะลุกโชนแรงจนยากจะดับ ธรรมะที่เหมาะคือ ขันติบารมี ความอดทน และเมตตาบารมี ความอ่อนโยน เพราะไฟแห่งโทสะต้องการน้ำแห่งเมตตามาหล่อเลี้ยง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขันติคือความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง หมายความว่า หากควบคุมใจให้ทนต่อความยั่วยุได้ ก็จะกลายเป็นผู้ที่มีบารมีสูงสุด 2. ความเป็นแสงสว่างในชีวิต ดวงอาทิตย์เปรียบเหมือนปัญญาและความจริงใจ คนเกิดวันอาทิตย์แม้จะใจร้อน แต่ก็เป็นคนซื่อสัตย์ เปิดเผย ไม่คิดร้ายลึกๆกับใคร หากพัฒนาตนเองด้วยธรรมะ จะกลายเป็นผู้ให้แสงสว่างแก่ผู้อื่น เหมือนครู เหมือนผู้นำที่ชี้ทาง จึงควรฝึกเจริญสติอยู่เสมอ เพราะสติคือแสงเล็กๆ ที่จะช่วยควบคุมแสงใหญ่ภายในไม่ให้ร้อนเกินไป 3. ศักดิ์ศรีกับอัตตา คนเกิดวันอาทิตย์รักศักดิ์ศรีมาก ไม่ยอมให้ใครดูถูก บางครั้งกลายเป็นอัตตา คือความถือตัว ซึ่งเป็นเครื่องพันธนาการจิตใจ ธรรมะที่ควรเจริญคืออุเบกขา และอัปปมาทะ คือความไม่ประมาท เพื่อเรียนรู้ว่าเกียรติแท้จริงไม่ได้อยู่ที่คนสรรเสริญ แต่อยู่ที่จิตใจเราสะอาดบริสุทธิ์ ควรพิจารณาเสมอว่า เกียรติที่ยั่งยืนที่สุด คือเกียรติจากความดี ไม่ใช่เกียรติจากคำชม 4. เรื่องการงานและทรัพย์สมบัติ คนเกิดวันอาทิตย์มักมีดวงเป็นผู้นำ หาเงินได้เก่ง ใช้เงินเก่ง มีความทะเยอทะยานสูง แต่หากขาดธรรมะก็จะเหน็ดเหนื่อยมาก ทำงานหนักแต่ใจไม่สงบ
ปฏิบัติธรรมประจำวัน ส ตอนเช้า เริ่มต้นวันใหม่ด้วยแสงสว่าง 1. ตื่นนอนให้มีสติ ก่อนลุกจากเตียง ตั้งจิตภาวนาเบาๆ ด้วยคำว่า วันนี้ขอให้ข้าพเจ้า มีสติ มีเมตตา ไม่โกรธง่าย และใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท 2. ทำสมาธิสั้นๆ 3-5 นาที นั่งหลับตา หายใจลึกๆ รับรู้ ลมหายใจเข้า ออก ให้จิตสงบ 3. สวดมนต์บูชาพระอาทิตย์ ด้วยคำว่า อหังสุริโย จมนีมหาราชา 6 จบ เพื่อรับพลังแสงสว่างและปัญญา 4. ทำบุญเล็กน้อย เช่น ใส่บาตร รินน้ำอุทิศส่วนกุศล หรืออย่างน้อยกล่าวคำอธิษฐานแผ่เมตตาว่า ขออุทิศบุญนี้แด่เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ส ตอนกลางวัน ช่วงทำงานหรือดำเนินชีวิต 1. เจริญสติระหว่างทำงาน ก่อนเริ่มงานหรือประชุม ตั้งจิตว่า วันนี้ขอให้ทำงานด้วยสติ ไม่ใช้อารมณ์นำ 2. ยิ้มและพูดจาอ่อนโยน เพราะคนวันอาทิตย์ปากตรง พูดแรงง่าย ให้ตั้งใจฝึกใช้วาจาเป็นธรรม 3. พิจารณาเมตตา ระหว่างพักกลางวัน ลองนั่งนิ่งๆ 2-3 นาที แล้วแผ่เมตตาออกไปว่า ขอให้เพื่อนร่วมงาน ครอบครัว และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด ส ตอนเย็น ก่อนนอน ช่วงพักใจ 1. สวดมนต์สั้นๆ ด้วยคำว่า อิติปิโสภควา 3 จบหรือมากกว่านั้น เพื่อให้ใจอ่อนโยนก่อนนอน 2. แผ่เมตตา ด้วยคำว่า สัพเพสตา สุขิตาโหนตุ
บทสวดประจำวัน บทบูชาพระอาทิตย์ สวดทุกวันเช้า อหังสุริโย จะมณีมหาราชา อหังสุริยัง จะมณีมหาราชัง อหังสุริยา จะมณีมหาราชา อหังสุริยัง จะมณีมหาราชัง สวด6 จบ เพื่อเสริมพลัง ปัญญา และความสว่างในชีวิต บทอิติปิโสสั้น อิติปิโสภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธา เทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวด3 9 หรือ 12 จบ ตามเวลาที่สะดวก บทเมตตาสูตรย่อ Sabbe sattā sukhitā hontu, averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. แผ่เมตตาก่อนนอน เพื่อให้ใจอ่อนโยนและนอนหลับสงบ บทกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล Idaṃ me ñātīnaṃ hontu, sukhitā hontu ñātayo. ทำหลังทำบุญหรือหลังสวดมนต์ เพื่อส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรและญาติที่ล่วงลับ บทชินบัญชรสั้นสำหรับคุ้มครองภัย Jayassa satthuno seṭṭhassa mahākāruṇiko jayasiddhi namāmihaṃ. สวดเมื่อรู้สึกไม่สบายใจหรือก่อนออกเดินทาง คำอธิษฐานสั้นๆ ก่อนนอน ขอให้ความโกรธในวันนี้ดับสิ้น ขอให้ใจข้าพเจ้าสงบ ขอให้บุญกุศลทั้งหลายคุ้มครองชีวิตให้รุ่งเรือง ดุจดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างอยู่เสมอ บทเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องสวดครบทุกบทในวันเดียว เลือกตามเวลาหรือจิตศรัทธา แต่ให้ยึดเป็นกิจวัตร เช่น เช้า บูชาพระอาทิตย์ บวกอิติปิโส กลางวัน ตั้งจิตภาวนาหรือกรวดน้ำ เย็น ก่อนนอน เมตตาสูตร บวกคำอธิษฐาน
มีคำถามอะไรสอบถามที่คอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ เพราะคุณอาจเป็นคนช่วยเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้